ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ຢູ່ໃນຄລິບວິດີໂອນີ້ເຮົາກໍຍັງຢູ່ທີ່ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ແລະໃນຄລິບວິດີໂອນີ້ເຮົາຈະພາທ່ານຂີ່ລົດເລາະຊົມບ້ານຊົມເມືອງຢູ່ພາຍໃນນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ເບິ່ງຖະໜົນຫົນທາງເນາະ ວ່າມັນຈະແຕກຕ່າງຈາກຕ່າງແຂວງ ຈາກສະຫວັນນະເຂດ ຫຼືວ່າເມືອງທ່າແຂກຫຼາຍປານໃດ ເພາະວ່າຢູ່ໃນຕົ້ນເດືອນນີ້ເຮົາໄດ້ລົງໄປທີ່ສະຫວັນນະເຂດ ແລ້ວກະຄຳມ່ວນເນາະ ເມືອງທ່າແຂກ ແຕ່ວ່າມີ เอฟ ซี เฮาท้วงมาว่า ถนนนั้นดีดีถนนงามๆอยู่ที่สะหวันนะเขต แล้วก็ท่าแขก แต่ว่ารถน่ะบางบาง บัดนี้เราจะมาเบิ่งอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์เนาะว่ามันจะแตกต่างกันขนาดใด สภาพการสัญจรอยู่ในเมืองหลวงกับต่างแขวงจะเป็นแนวใด นี่คือภาพถนนหนทางอยู่ที่สะหวันนะเขต อยู่ถนนเส้น อาร์ หนึ่ง ตอนนี้เรามาฮอดแถววงเวียนไดโนเสาร์ ถ้าว่าเราออกไปทางด้านหน้านี่ก็ออกไปที่ถนนทางเลขเก้าเนาะ ออกไปที่ชายแดนลาวเวียดนาม บัดนี้ตัดกลับมาที่นครหลวงเวียงจันทน์ นี่คือสภาพการสัญจรอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์ในปัจจุบันเนาะ หลังสงกรานต์หลังปีใหม่ลาว มายามใดรถรางก็หลายคือเก่าอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์นี่ อันนี้บรรยากาศตอนแลงๆ อยู่แถวๆบ้านดงจอง อันนี้คือถนนกำแพงเมือง ถ้าว่าไปซื้อบอนเข้าไปเนี่ยก็ก็เหมือนไปซื้อเนาะ มันจะมีทางวงเวียนข้างหน้าอีก ก็ไปสอดพุ่นแหละ ธาตุหลวง ประตูไช ตอนแลงๆนี่รถหลายเดะ ตอนเลิกเวียกเลิกการประมาณสี่โมงหาหกโมงแลงนี่รถกำลังหลายแหละ โดยเฉพาะแม่นรถขาออกมาจากในเมือง ตอนนี้เราเป็นขาเข้าไปนี่รถบางๆแน่เนาะ แต่ว่าขาออกมานี่หลาย เพราะว่าเขาเจ้าเข้าไปเฮ็ดเวียกในเมืองแล้วก็เลิกเวียกตอนแลงๆกลับออกมา อ่า เราก็ยอกเนาะ เราก็เริ่มติดเฮือนแล้วนี่ ไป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 
ติด
โอ้แล้ว <laughs> เบิดหวัง พอดีถ่ายไปฮอดบ่อนเราแวะซื้อเครื่อง พอดีได้ครบนาทีแล้ว ค่อยตูดไปเทื่อละน้อยบัดนี้แหล้วนี่ โอ้ ติดติดติดยาวติดยาวเลยบัดนี้
ขาเข้าก็ติดเนาะ
ก่อนนะ ปิดก่อน ก็ ตอนนี้เรามาฮอดทางวงเวียนแล้วนี่นะ จุดนี้ เป็นจุดสามแยก มีตำรวจมาระบายรถอยู่นี่ มาปล่อยรถอยู่นี่ แต่ว่าเฮ็ดแนวใดก็รถหลายแท้หลายว่ามาสามทางเลย เมื่อก่อนเราเห็นแต่อยู่เมืองไทยรถติดเนาะ บัดนี้อยู่เมืองลาวอยู่นครหลวงเวียงจันทน์นี่ก็ รถติดคือกัน ส่วนหลายรถส่วนตัว อยู่ในอยู่ในเวียงจันทน์บ่มีรถประจำทางแล่นสายนี้ บ่มีรถเมล์แล่นสายนี้ เขาเจ้ามักขี่รถส่วนตัวไปเฮ็ดเวียกนะ รถเก๋งรถกระบะรถไผรถมันรถไผรถมัน รถจักรก็บ่ติดปานใดดอกรถจักร เขาเจ้าแซงขึ้นหน้าไปได้มันคันน้อยแหน่แต่ว่ารถ เก๋งรถกระบะนี่หลายหลาย ต้องได้เปลี่ยนกันไปอยู่นี่บ่มีไฟแดง จุดนี้บ่มีไฟแดงก็ เลย มีตำรวจจราจรมาปล่อยรถ
บ่ได้ไปเนาะทางเรา
โอ้บ่แม่นสามแยกที่สี่แยกเนาะ
อืมเนี่ย
ทางนี้ก็มีเนาะ <laughs> ทางนี้ก็มี เอ๊ะส่วนเบื้องนี้เบื้องนี้ก็มี
อืมอะไร
แต่ว่าทางใหญ่แท้ เป็นทางสามแยก เส้นนี้ก็เป็นแยกคือกันแต่ว่า มันก็เป็นซอยน้อยนะ เป็นทางเข้าเรือนเขาเจ้าเรือนนั่นแหละ ไล่ซะเป็นสี่แยกซะเนาะสี่แยก ก็รถหลายคือกันเดะ ฮะ ฮอดที่เราแล้วบ่บัดนี้
แม่นละ
ไปเรา
หยุดเลยได้พอ
เด้ๆๆเขียวไฟเขียวไฟ ไฟเขียวไฟเขียวถ่ายดีๆไหมบ่เป็นหยังดอก
อายันเขาสิเว้าให้อีก
ว่า เขาบ่มีเวลาเบิ่งเราละ
ติดทางนี้บัดนี้
ยังติดยาวมาฮอดพี่เนาะ บ่แม่นธรรมดาเดะ พี่บ่เฮ็ดนี่ รถจักรเรายังซิกแซกไปได้เนาะแซงขึ้นไปหน้าเด้ เวลาเขาเจ้าปล่อยเราก็ได้ออกไปก่อน แต่ว่ารถใหญ่นี่มันแซงไปบ่ได้ต้องได้ต่อท้ายกันคันนี้สิเลี้ยวแล้วไปบัดนี้โอ้อยู่นี่มีตำรวจอีก
บ่ไหวเด้มาแซงเลย
คือว่าเส้นนี้นี่ เป็นเส้นที่ว่ามีรถติดหลายที่สุด มีรถใช้ถนนหลายสุดนะเส้นนี้นะเส้นอื่นก็ติดคือกันเขาว่าทางในเมืองน่ะ แต่ว่าก็บ่หลายปานนี้ เส้นออกมาทางโศกคำมาทางดงจองนี่ถือว่าโอ้ เส้นนี้สุดยอดเลย เรื่องรถหลายรถติด
ติดยาวเนาะ
ยาวเลยพุ่นน่ะพอดีเราแวะซื้ออันนั้นอยู่ร้านข้างหน้านี่เนาะ
อืม
เจมาร์ทจะไปแวะร้านเจมาร์ทซื้อน้ำดื่มโอ้ยังติดยาวไปฮอดพุ่นเลย
มันมนต์เขาห้องไปเนี่ย
<laughs> ค่ำพุ่นแหล้วอย่างเบิดน่ะ จนเขาเจ้าเมื่อเบิดพุ่นละโอ้ก็จอดอยู่นอกเลยวันนี้
นี่บ่
เอาอย่าอย่าเข้าไปในถอยออกมายากทางเขาบ่อนจอดรถข้างในมีบ่อนจอดบ่
นี่พอนี่เลยอืม
โอ้บ่มีบ่อนจอด
นี่แหละบ่
ตอนนี้ก็ได้เนาะ
อืมคนนี้ก็สิออกแล้ว
ข้างในติดมาแล้ว